ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อยู่คนเดียวในโลกมืด เปิดบ้านเมตตา รุ่งรัตน์ในวัย 80 ชีวิตสุดระทมอยู่ในโลกมืด1 ปีเต็ม เปิดบ้านเมตตา รุ่งรัตน์ในวัย 80 สามีหนีจากต้องอยู่คนเดียว เมตตา รุ่งรัตน์ชื่อจริง ดาราวดี ดวงดารา นักแสดงหญิงอาวุโส เป็นดารานักแสดงที่มีใบหน้าสวยหวานและคมเข้ม เจ้าของรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากเรื่องวัยรุ่น วัยคะนอง ประจำปี 2505 และได้รับฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย มีคู่สมรสคือพลตรีอำนวย กิจสุวรรณ จากไปแล้ว และแฟนๆ แห่เป็นห่วง หลังนักแสดงอาวุโสเจ้าของรางวัลตุ๊กตาทอง สาขานักแสดงหญิงยอดเยี่ยม แม่เหน่ง เมตตา รุ่งรัตน์ เจ้าของฉายาไข่มุกดำแห่งเอเชีย อยู่วงการบันเทิงมา 60 ปี งานหนัง ละครโทรทัศน์ กว่า 500 เรื่อง รับรางวัลมามากมาย หลังจากโลกโซเชียลมีการแชร์เรื่องสุขภาพ ดาราอาวุโส เมตตา รุ่งรัตน์ ประกาศลาวงการบันเทิง เพราะดวงตามองไม่ชัด จากนั้นไม่ได้ทราบข่าวคราว จนล่าสุดมีข่าวว่าดวงตามีปัญหาถึงขั้นมองไม่ได้ ล่าสุดแม่เหน่งเล่าถึงเรื่องสุขภาพในวัย 79 ปีกับผู้สื่อข่าว พร้อมเผยว่าปีหน้าจะอายุ 80 แล้ว ถ้าบอกว่าสุขภาพดี ก็คือโกหก ตอนนี้ไม่สบายถึง 16 โรค ทั้งเกาต์ ต่อมไทรอยด์ ลำไส้ใหญ่ แต่ผ่าตัดแล้ว โรคภูมิแพ้ หืดหอบ เบาหวาน โรคชรา ปวดเข่า ปวดข้อ ลามไปถึงปวดกระดูก ลุกนั่งเดินลำบาก แต่ก็ไม่ได้ออกไปไหน เพราะกลัวโควิด ตอนนี้รักษาตามอาการ หาหมอตามนัดทุก 3-6 เดือน มีชีวิตอยู่แค่บ้านกับโรงพยาบาล ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ